ต่อไปพัดลมมาสาม
มาแล้วครับ
พัดลมค่ะเจ้าหน้าที่
จักรยานห้ารางวัลครับ
ผู้ชายค่ะรบกวนยกหน่อยค่ะ
กระติกน้ำสองอ่าอ่า
กระติกน้ำสองค่ะ
ติดน้ำสองครับ
บาน
พัดลมค่ะพัดลมสามนะคะ
พัดลมสามครับ เอามาลุ้นกันว่าใครจะได้รางวัลครับ
เอานะครับ
อ่าเด็กที่อยู่ที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะคะจะต้องอยู่ในบริเวณงานนะคะ
ผู้ ใช่นะครับเรามีคูปองอยู่สามสีนะพี่น้องนะผู้ปกครอง สีชมพูรับขนมตั้งแต่ช่วงแรกที่เข้ามาลงทะเบียน สีขาวแลกของรางวัลที่จับนะครับแลกของรางวัลที่จับสลากได้ สีเขียวรับอาหารในช่วงท้ายนะครับ อ่าผู้ใดมาก่อนก็คือสิบรางวัลนี้นะครับให้กับท่านที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วผู้ใดมาซ่าคอยจะเอาตัวเหลือเด้ออ่ะท่านนายกครับจับสิบรางวัลครับ จะเป็นจะ
สิบ สิบรางวัล
เอาเป็นจักรยานก่อน นะครับ
อ่ะจักรยานนะคะ เด็กๆคะพร้อมแล้วหรือยังนะคะ อ่ะคันแรกนะคะ อ่า สิบรางวัลเลยนะคะ อ่าเด็กๆถ้ามีหมายเลขแล้วก็มาประจำรถเลยนะคะเราจะได้ถ่ายรูปครั้งเดียวเลยสิบคนนะคะ
อยู่ในมือผมนี้คือจักรยานห้าคันนะครับ อ่า คันแรกหมายเลข สามหนึ่งหก
อ้าวสามหนึ่งหกค่ะ
สามหนึ่งหกครับ
โอ้ย
ได้แล้วออกมาเลย
อ้าวโอ้โห
อ้าวมาประจำจุดเลยลูกอ่าไหนดูก่อนนะคะ
โชคดีมาก
เด็กกลับกันบ่ล่ะ
สามหนึ่งหกนะครับคันแรก
อ่าสามหนึ่งหกโอเคค่ะคันแรก อ่าคันที่สองค่ะ
ครับอย่าเพิ่งมอบนะครับเดี๋ยวท่านนายกจะลงไปมอบนะครับให้ยืนประจำไว้ก่อนคันที่สองหมายเลขห้าหนึ่งเจ็ด
ใช่ค่ะ อ่าห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ
ห้าหนึ่งเจ็ด
อยู่ตรงไหนโชว์มือด้วยค่ะ
ห้าหนึ่งเจ็ด ดูนะครับดู
อยู่ไหมคะอยู่ไหม
สลากสีขาวนะครับสลากสีขาว
ห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ อยู่ไหมคะยกมือด้วย Show your hand please สามค่ะ อ่าคันที่สามนะคะ
คันที่สามหมายเลข สามศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้าค่ะโอ้
สามศูนย์เก้า อ่านั่งอยู่ข้างหน้านี่
เห็นบ่ อ่าผู้ใดอยากได้รางวัลบอกว่าอยู่ข้างหน้าเห็นบ่แม่นอีหลีมา ยับขึ้นมาเด้อบัดนี้ข้างหน้าบัดนี้
หมายเลขต่อไป หมายเลขสี่ศูนย์สอง
อ่าสี่ศูนย์สองค่ะ
สี่ศูนย์สอง
สี่ศูนย์สองค่ะ
สี่ศูนย์สองครับจักรยานคันที่สี่
อ่ะอยู่ไหมลูกอยู่ไหม ใช่ไหมลูกถ้าใครได้ยกมือเกเรมาเลยเด้อ อ่า
หมายเลขต่อไปคันสุดท้ายของจักรยานรอบนี้หมายเลขห้าสองห้า ห้าสองห้า
ห้าสองห้าค่ะ
ห้าศูนย์หกครับ
อ่ะห้าศูนย์หกค่ะ
ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์หก
เนี่ยคือสิจกได้ด้วย
นะครับหนึ่งเก้าแปดอยู่แน่นอนหนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปดค่ะ
แสดงว่ามาแต่เศร้าเพื่อนนี่
มาเลยลูกถ้าหนึ่งเก้าแปดมาเลย
สามเลขแล้ว
โอ้ยคืออาถรรพ์แต่จักรยานขั้นนี้
เอา เอาเอาจนได้ละท่านประหลัดหมายเลขเก้าสิบห้านี่มาแต่ก่อนมูเลยนี่เก้าห้า วดวดบ้านบางกันได้เลขไหนล่ะเสือเรื่อง วดได้เลขไหน สามสี่
สามสี่ค่ะมีไหมคะ
มาแต่ก่อนมูแน่นอนนี่ เออ
เอาตัวน้อยนี่เข้าไปซะ
เออเอา
เออเออ
เอาเปลี่ยนไหมซะ
เอาเปลี่ยนกันไหนก็ได้เอา
เอา
อาถรรพ์แห้งคักเนี่ย
อาศัยเกียรติเบิ่งเออ
มันเป็นน้ำจักรยานนี่แหละ
เอาขั้นไงเพิ่นเนี่ยปะ
สงสัยเพิ่นเอามามอบเลยเพิ่นสิเป่าของใส่น้ำเบิ่งส่ง
อ่ะ ก็ส่งโอ้ยบ่มีหาหาคนหาขั้นก็ได้
อ้าวท่านนี้นะหมายเลขหนึ่งสามหก
อ่ะหนึ่งสามหกค่ะ
หนึ่งสามหก
หนึ่งสามหกค่ะหนึ่งสามหกอยู่หรือเปล่าคะอ่ะคุณครูกรี๊ดครับ <laughs> ไก่เคี่ยงมันว่าบ่แมนสลากิน
ก็เปลี่ยนขั้นได้ปั๊บเลย
อ่า
เอานี่หนึ่งสามหก
อ่ะหนึ่งสามหกใช่ไหมคะ
ขั้นหน่อยว่าเอามา
อ่าหนึ่งสามหกไปประจำที่เลยค่ะ
ขั้นสีเขียวนี่สมพัดลมสามเครื่องนะครับ
ใช่แล้วค่ะ พัดลมสามเครื่องนะคะดูหมายเลขนะคะเอาออกมาเลยนะคะ
หมายเลขแรกสามสามห้าครับสามสามห้า
สามสามห้าค่ะ ห้าสองหนึ่งด้วยนะคะ
สี่ศูนย์แปด
สี่ศูนย์แปดนะคะ
เพิ่นได้ยินเฮาบ่ล่ะคือ
สามสามห้าห้าสองหนึ่งสี่ศูนย์แปด ทั้งสามรางวัลเป็นพัดลมเลยนะคะ อยู่ไหมคะ
อ้าวตอนนี้เนื่องจากว่าผมเข้าใจว่าพวกเราคงจะได้สลากไปบ่เอาไปทิ้งกับสีเม็ดยัดใส่กระเป๋าไว้ผู้ปกครองทุกท่านหรือเด็กๆทุกคนหยิบสลากสีขาวออกมา ในมือเจ้าของครับท่านรองบุญยืนอีกหนึ่งคันนะครับเป็นห้าพอดี ท่านรองบุญยืนครับอีกหนึ่งคันเป็นห้าพอดีท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับคนละหนึ่งคัน อ่า นะครับ ท่านรองนายกบุญยืนพิมพ์สอนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตงต้นมอบรางวัล ชิ้นใหญ่นะครับ จักรยานนะครับจำนวนห้าคันให้กับ ลูกๆนะครับเด็กนักเรียนนะครับที่โชคดีในปีนี้ยังเหลืออยู่อีกทั้งหมด ยี่สิบสามคันนะครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ยี่สิบสามคันเด้อออกแล้ว
เออใช่มัน
ยี่สิบแปดออกแล้วหาเหลือยี่สิบสาม
อ่าคนที่โชคดีครับ
แต่คันสีเขียวแรกนั่นคือสีมีไฟใดหรอกคนใส่ของมานั่งจับจะได้กับอะไรแล้ว
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ